ไม่รู้จะเริ่มต้นด้วยไฟตัวไหน กี้แนะนำตัวนี้เลยค่ะ วันก่อนมีเพื่อนกี้ทักมาถามนะคะ ว่าอยากถ่ายรีวิวสินค้าแล้วก็ถ่ายคอนเทนต์แบบครึ่งตัวแบบนี้ค่ะ ควรจะใช้ไฟตัวไหนดีและเขาเนี่ยมีพื้นที่ที่จำกัดด้วยนะคะ กี้ก็เลยอยากแนะนำเป็นไฟตัวนี้เลยค่ะ นี่ Ulanzi C01 ตัวนี้นะคะ เขาจะเป็นไฟแบบ bicolor เพื่อนๆสามารถปรับอุณหภูมิได้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยใช้ง่ายไม่ยากเลยค่ะ ไฟในลักษณะนี้นะคะ เขาก็จะเรียกกันว่าไฟ COB แต่ตัวนี้ก็จะเป็นมินิ COB นะ ด้วยความที่ขนาดเขาเล็กแบบนี้ แต่ว่าให้กำลังไฟมาถึง 100 วัตต์เลยนะคะ ตัวนี้นี่คือสว่างมาก แต่ตัวนี้นะคะ เวลาใช้งานเนี่ยเพื่อนๆจะต้องเสียบสายแบบนี้นะ ก็คือสามารถใช้กับหัวชาร์จที่เป็นหัวชาร์จมือถือได้เลยแบบนี้นะคะ แต่ว่าไฟกำลังไฟที่เขาต้องการตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ 20 โวลต์ 5 แอมป์นะคะเพื่อนๆ แล้วในชุดเขาก็จะแถมสาย C to C มาให้ 1 เส้น แค่เพื่อนๆไปหาตัว PD แบบเนี้ยมาเสียบก็สามารถใช้ได้เลยค่ะ แล้วตอนใช้งานนะคะเพื่อนๆก็สามารถต่อตัวไฟเนี่ยเข้ากับขาตั้งได้เลย เพราะว่าตรงฐานเขาตรงนี้เขาจะเป็นเกลียว 1/4 สามารถติดได้กับขาตั้งทุกขาตั้งเลย แต่ว่าวันนี้ที่ต่อกับเพจแบบนี้เพราะว่าอยากจะติดกับหัวบอลเพื่อให้เขาสามารถปรับองศาได้นะคะเดี๋ยวลองต่อเลยนี่ เวลาเปิดตัวนี้มันค่อนข้างสว่างนะ100 วัตต์อะเพื่อนๆอาจจะต้องถอยห่างออกมาจากตัวแบบนิดนึงนะคะ แต่ถ้าเพื่อนใช้ไฟในลักษณะนี้แล้วรู้สึกว่าแสงมันแข็งไปนะคะ ก็ให้เพื่อนเปลี่ยนจากตัว reflector ตัวนี้นะเป็น softbox แทนแบบนี้ เดี๋ยวกี้จะลองเปลี่ยนให้ดูนะคะ นี่แล้วก็เปิด พอเปลี่ยนมาใส่ softbox ที่เป็น lantern แบบนี้นะคะ ก็จะให้แสงที่แบบสว่างนุ่มทั้งภาพเลย แล้วก็ไม่แสบตาด้วยนะคะเพื่อนๆก็คือแนะนำถ้าเพื่อนๆอยากได้แสงที่นุ่มขึ้นหน่อยก็ซื้อตัว softbox ไปเปลี่ยนใส่นะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆเพิ่งเริ่มทำคอนเทนต์นะคะ ก็ซื้อแค่ไฟตัวนี้ไปก่อนก็ใช้ได้แล้วค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆ